สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ่ายอะไรก็ได้แต่ถ่ายด้วย Oppo ครับ Portrait Mode <laughs> Portrait ภาพสีหรือขาวดำก็ได้แต่ว่าขอถ่ายด้วย Oppo ครับ มือถือ Oppo Reno สิบเอ็ด Series เพราะว่าเขาเป็น Portrait Expert ครับผม ถ่ายเองด้วย แล้วก็ให้คนอื่นถ่ายด้วย
แต่ต้องถ่ายด้วย
Oppo Reno สิบเอ็ด Series เพราะเขาเป็น Portrait Expert ครับผม ทะเลครับ ต่างประเทศครับ ฤดูหนาวครับ กลางวันครับ ดูหนังครับ นอนครับ ชาบูครับ กะเพราครับ ร้องเพลงครับ โห ยากอ่ะ เอาทั้งคู่แล้วกัน ชอบหมดอ่ะ เพลงเศร้า